เก๋งเล็กฟรีดาวน์ผ่อนถูกเริ่มต้นนะคะ 5,000 กว่าบาท ใครอยากได้รถปีใหม่ไมล์น้อยรถเดิมเกรด A มือเดียวป้ายแดงต้องดูคลิปนี้ให้จบนะคะเรียกได้ว่าฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 4,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ มาที่คันแรกกันก่อนเลยค่ะ Mitsubishi Attrage ปี 2019 ไมล์ 37,000 นะคะสำหรับคันนี้ 289,000 บาทนะคะ ประวัติดีออกรถ 6,500 บาทนะคะ เรียกได้ว่าได้รถมือเดียวป้ายแดงปีใหม่ไมล์น้อยนะคะของเราคันนี้นะคะทำอะไรให้บ้างนะคะยางใหม่4เส้นเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ล้างทำความสะอาดพร้อมส่งมอบเป็นอย่างดีเลยนะคะ หรือใครอยากได้ในส่วนของสีดำนะคะ สีดำคันนี้ก็เป็นปี 2018 นะคะ 259,000 บาทนะคะ รักชอบสีไหนก็ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะ สามารถนะคะโทรตรงที่เบอร์ 0611737878 ขอรูปเพิ่มเติมทุกมุมได้เลยนะคะ นี่นะคะในส่วนของมิตซูนะคะก็มีให้เลือกหลายคันนะคะ หรือใครนะคะ อยากได้ในส่วนของเล็กกว่านี้นะคะ จอดง่ายกระทัดรัดนะคะ ก็เป็นนิสสันมาร์ชปี 2019 คันนี้นะคะ 289,000 บาทนะคะ ไมล์ 63,000 เท่านั้นนะคะ นี่สภาพนะคะบอกเลยว่ารถเดิมเลยนะคะ ยางก็ยางใหม่ทั้ง4เส้นนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมภายในคันนี้แบบ รอบคันกันเลย นี่นะคะสำหรับรุ่นนี้ก็สามารถนะคะ พับเบาะแถวหลังได้ใส่สัมภาระได้เยอะนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูกันนะคะ นี่นะคะเปิดเข้ามาภายในนะคะ ก็มีที่ใส่สัมภาระให้นะคะ เบาะแถวหลังก็ถอดออกได้เลยนะคะ ที่สำคัญภายในนะคะ กว้างขวางเลยนะคะ นี่สะอาดสะอ้านเลยนะคะ เรียกได้ว่านะคะ เหมือนได้ป้ายแดงกันเลยทีเดียวนะคะ อยากจะให้ดูหัวน็อตนะคะ ที่ฝาปิดว่าเดิมไม่เดิมขนาดไหนนะคะ ของเรารถสวยกิ๊กกันเลยทีเดียว รับประกันเครื่องยนต์ให้2ปีนะคะ2ปีหรือ 10,000 กิโลอย่างใดหนึ่งถึงก่อนนะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์และเกียร์นะคะ และนี่ก็เป็นในส่วนของห้องผู้โดยสาร ด้านหลังนะคะ สภาพเบาะบอกเลยนะคะ ใหม่มากเหมือนไม่มีคนนั่งเลยนะคะ แล้วก็กว้างขวางพอสมควรเลยนะคะสำหรับนิสสันมาร์ชใครบอกว่าเล็กนะคะ ใครที่กำลังมองหารถไปทำงานหรือส่งลูกโรงเรียนนะคะ เน้นจอดง่ายสบายนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ ได้รถปีใหม่ผ่อนถูกด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ คันนี้เรียกได้ว่าเหมือนได้ป้ายแดงนะคะ คุ้มสุดๆนะคะ รวมดอกเบี้ยแล้วนะคะ ยังไม่ได้ครึ่งของป้ายแดงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ บอกเลยว่ารีบทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะ หรือขยับไซส์ใหญ่เข้ามาหน่อยนะคะ ก็เป็นในส่วนของ Vios นะคะ สำหรับใครที่อยากได้ในส่วนของเครื่อง1,500นะคะ ความเร็วความแรงขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ ก็เป็น Vios ปี 2018 คันนี้ 339,000 บาทนะคะ ก็ประวัติดีนะคะฟรีดาวน์ได้เลยออกรถนะคะ ผ่อน 5,000 กว่าบาทเองสำหรับคันนี้นะคะ สำหรับ Vios เราก็มีให้เลือกหลายคันนะคะ รถทุกคันผ่านการตรวจเช็คนะคะ แล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องให้เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะ อย่างคันนี้ปี 2017 339,000 บาทนะคะสำหรับขวัญใจ Vios บอกเลยว่าปีนี้คุ้มมากนะคะ ใครออกรถปีนี้นะคะ เพราะว่าราคาถูกมากจากปีที่แล้วนะคะ ในส่วนของสีดำนะคะ คันสีดำนะคะ ก็จะอยู่ที่ นะคะ ปี 2018 นะคะ คันนี้ นี่เลยนะคะ สนใจคันไหนนะคะ ก็สอบถามทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะ สามารถขอรูปเพิ่มเติมแต่ละคันได้ทุกมุมนะคะ เราเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ปรึกษาเอกสารเงินดาวน์ยอดจัดยอดผ่อนที่เซลล์เอได้เลยนะคะ โทรตรงที่เบอร์ 0611737878 นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับใครที่อยากผ่อน 3,000 กว่าบาท เดี๋ยวพาไปชมนิสสันอเมร่านะคะ